สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ครัวอร่อยแบบบ้านๆค่ะ วันนี้มาในเมนูไก่ตุ๋นยาจีนค่ะ ก็ซึ่งเป็นเมนูที่ท่านผู้ชมนะคะ ขอมาค่ะ ก็เลยจัดแบบด่วนๆเร็วๆให้เลยค่ะ แล้วก็ไก่ตุ๋นยาจีนของเราวันนี้ทำแบบครบเครื่องครบรสจริงๆค่ะ และเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเราไปดูวัตถุดิบและวิธีทำกันค่ะ วัตถุดิบอย่างแรกก็คือเนื้อไก่ เราใช้เนื้อไก่ทั้งหมดอยู่ที่สองชิ้นในส่วนของสะโพกแล้วก็น่องค่ะ แล้วก็มาดูในส่วนของเครื่องว่ามีอะไรกันบ้างนะคะ แล้วก็เป็นเครื่องตุ๋นยาจีนค่ะ มาดูกัน เราจะใช้เป็นกระเทียมจีนที่ทุบบุบๆแล้ว ใช้เป็นเจ็ดกีบ แล้วก็รากผักชีทุบบุบๆสองราก แล้วก็พริกไทยขาวอยู่ที่หนึ่งช้อนโต๊ะ แล้วนี่ก็ส่วนของใบผักชีที่หั่นซอยๆแล้วค่ะ เอาไว้โรยในตอนท้าย มาดูในส่วนของเครื่องตุ๋นยาจีนค่ะ เครื่องตุ๋นยาจีนก็ซื้อสำเร็จมาแล้วค่ะ ก็ใช้ทั้งหมดหนึ่งซอง ซองนี้ซื้อมาในราคา ยี่สิบ บาทค่ะ ก็หากันง่ายๆ ซื้อกันแบบง่ายๆแบบนี้เขาก็มีขายทั่วไปค่ะ หาซื้อได้ตามทั่วไป ต่อไปเราจะใช้เป็นเห็ดหอมแห้งค่ะ สี่ดอกนะคะ แล้วก็แช่น้ำ ก่อนนำมาแช่ก็ล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อยก่อนค่ะต่อไปเราจะใช้เป็นผงปรุงรสแบบก้อนรสไก่ใช้ทั้งหมดอยู่ที่หนึ่งก้อนค่ะ และต่อไปเรามาเริ่มตุ๋นไก่กันเลยค่ะ เริ่มจากการตั้งหม้อ ใส่น้ำลงไปครึ่งหม้อค่ะ ส่วนผสมทุกอย่างที่บอกในข้างต้นนะคะ ใส่ลงไปในหม้อให้หมดค่ะ และนี่ก็คือเครื่องตุ๋นยาจีนใส่ลงไป ติดแก๊สติดไฟใช้เป็นไฟกลางค่ะ แล้วก็ตัดภาพมาที่น้ำเดือดจัดๆค่ะเราก็จะใส่ไก่ลงไป ตรงนี้ไฟยังไม่เบาลงนะคะ ยังคงเป็นไฟกลางอยู่ค่ะ ก็เดี๋ยวปิดฝาไว้ก่อน ตัดมาที่น้ำไก่เดือดแล้วค่ะ พอไก่เริ่มสุกเนี่ย เขาก็จะคายเป็นน้ำเลือดแล้วก็น้ำมันแล้วก็เป็นฟองๆขึ้นมา ตรงนี้จะต้องช้อนออกให้หมดค่ะ เพื่อน้ำตุ๋นไก่ของเราจะมีความใสน่ารับประทานค่ะ ถ้าใครที่ต้มตุ๋นแล้วไม่ช้อนออกนะคะ ไก่ตุ๋นของเพื่อนๆเนี่ยจะมีน้ำที่ขุ่นแล้วก็จะไม่น่ารับประทานค่ะ และวันนี้ในการตุ๋นไก่ของเราจะใช้เวลาถึงหนึ่งชั่วโมงนะคะ เพื่อที่จะได้ไก่ที่เนื้อเปื่อยละลายในปากเลยค่ะ แต่เวลาที่เรากำลังตุ๋นไก่นะคะ ก็หมั่นดูอยู่เรื่อยๆนะคะ เผื่อเขามีฟองขึ้นมาก็หมั่นช้อนออกให้หมดค่ะ ตรงนี้ก็จะทำให้น้ำไก่มีความใสแล้วก็ความน่ารับประทานมากๆค่ะ ช้อนออกหมดแล้วค่ะ ต่อไปเราก็ใส่เป็นเห็ดหอมลงไป ใส่น้ำแช่ลงไปด้วยค่ะ เห็ดหอมก็หั่นให้เรียบร้อย ปรุงรสชาติด้วยน้ำตาลทรายประมาณ สอง ช้อนชา แล้วก็ซีอิ๊วขาวประมาณ สอง ช้อนโต๊ะค่ะ ตอนนี้ถ้าใครที่ชอบความนัวๆนะคะ ก็สามารถใส่เป็นผงชูได้เลยค่ะ ในขั้นตอนนี้ค่ะ ใครแพ้หรือว่าใครไม่ชอบนะคะ กลัวเรื่องสุขภาพก็ไม่ต้องใส่ค่ะ ตรงนี้เราก็ปรับไฟเป็นไฟที่เบาแล้วก็อ่อนที่สุดค่ะ เราจะเคี่ยวไปจนถึง หนึ่ง ชั่วโมงค่ะ แล้วก็รวบรัดตัดภาพมาที่ หนึ่ง ชั่วโมงแล้ว เปิดฝาหม้อมานะคะ หน้าตาก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ ก็จะได้ไก่ที่เปื่อยๆยุ่ยๆนะคะ แล้วก็รสชาติของไก่ตุ๋นยาจีนที่มีความหอมๆอร่อยของ อ่า เครื่องตุ๋นยาจีนค่ะ ซดน้ำมาแล้วนะคะ คล่องคอชื่นใจมากๆเลยค่ะ ก็ชิมรสชาติดูนะคะ ถ้าขาดอะไรก็เติมอย่างนั้นค่ะ เดี๋ยวต่อไปค่ะ เราจะใส่เป็นความหอมนะคะ ก็คือผักชีค่ะ ที่เราหั่นซอยไว้ค่ะ ใส่ลงไป และขั้นตอนต่อไปค่ะ เดี๋ยวเรามาจัดเสิร์ฟกันค่ะ ก็สำหรับท่านผู้ชมนะคะ ที่ขอมานะคะ ไก่ตุ๋นยาจีน แอดมินทำให้แล้วนะคะ ก็ติดตามกันมาตั้งแต่แอดมินมีผู้ติดตามหลักหมื่นนะคะ ตอนนี้ก็หลักแสนแล้ว ก็ยังติดตามกันอยู่ ก็ขอบคุณมากๆเลยค่ะ ก็เป็นอันเสร็จแล้วนะคะ กับวิธีการทำไก่ตุ๋นยาจีนค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะ กับคลิปนี้แล้วก็เมนูนี้แล้วก็หวังว่าทุกคนจะชอบคลิปนี้ค่ะ แล้วถ้าเกิดว่าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยค่ะ แล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในคลิปหน้า ขอให้เพื่อนๆสนุกกับการทำอาหาร วันนี้แอดมินไปก่อนแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ